เพราะเบิ่งนางเอกใหญ่ไทยเอมี่พี่น้อง
เร็วเร็ว
ขอโทษขอโทษ เปียกไหมนี่
เดี๋ยววันนี้ค่อยๆมองค่อยๆมอง เออมองเขายิ้ม ยิ้ม เปียกวะเปียกวะ
เปียกบอลนี่
เปียกวะเกินเนี่ยเกินยิ้มเนี่ยเปียก
ประมาณทุ่มหนึ่งนี่ล่ะเบิ่งทรง
น้องเอ็มวีไอ้น้องเอ็มวีไปนะน้องสแตมมาไทยเอ็มวีพี่น้องใส่กับมาตาน มาตาสารกันเลย ดิ่งรถมานะฮะมาดูเบื้องหลังของการถ่ายทำ เอ็ม วี ผลงานเพลงหมานแต่ผัวเขาหมานแต่ผัวเขาคืออะไรนะสแตมกับผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับพี่น้อง
แต่ตอนนี้เพื่อเป็นบึ้มแล้วไปเลย
ได้ยินข่าวว่าแบบกดดันมากๆนะฮะ
อ่ะตกใจก่อน ชนปุ๊บพออุ้ยอุ้ยแล้วก็ตั้งแต่ไปเออ
ถอดแก้วออก
โอ้ยส่วนเกือบพัฒนาได้ปะนี่ เกิดอะไรขึ้นสวัสดีครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
เกิดอะไรขึ้น
เหลือสิงสอง
เก้าสิบเก้าอยู่กับเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
ต่อสิบเปอร์เซ็นต์เลยอีกสิบเปอร์เซ็นต์จริง
อันนี้ อันนี้นางเอก ซีนไหนครับ
นะพระเอกคนต่อไป
พระเอกเนี่ย
พระเอกแล้วแต่ว่าใส่เกือบกัน
เจอพระเอกเนี่ย
บรรยากาศดีมาก
ครับ
ควบคุมการแสดงโดยมาเดี่ยว เมคอัพแฮร์
and action
คืออะไรอย่าง ตก
ตามจริงเลยคันเขาตำให้เขาดูไว้เรียนรู้ ตกใจก่อนเลย
ไม่แกะฉลากน้ำ
เก็บครับ and action
ไม่ติดมั้ง
ว่าตะเกียบไป
น้ำพี่เดี๋ยวน้ำติดไหม
ยังไม่เห็น
เปียกไหมเปียกไหมเดินนี่
เออ เออ
ค่อยๆยิ้มค่อยๆมอง
อะ อะเอ้ยอุ๊ย
เปียกไหมนี่ครับ
อะเขินเริ่มเขินอะ
เปียกไหมคะผม เปียกไหมนี่
เลยภาพเรา
เปียกไหมนี่
ยิ้มเลย
ขอโทษ
เยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวอีก
กับผลงานเพลงแบบว่า
ยิ้มปัง
สนุกสนุกครับพี่น้องเพลงนี้ไม่ไม่ใช่เพลงเศร้าแต่เป็นเพลงแบบแนว
เออ
joy ๆ entertain ให้พี่น้องฝากติดตามน้ำ อ่าหลังจากที่น้อง น้องลีโอสีออกเพลงกันวันที่สิบสามนี้นะครับสิบสามนี้ลีโอจะออกเพลงแล้ววันที่สิบ วันต่อไปแต่ดอกวัน รอบต่อไปของสแตม
ต้นนี้เลย
เพลงกับล้อรอหน้าเอกกับสวยๆบรรยากาศร้านก็ดีนะครับร้านชื่ออะไรอ่ะ
For you
For you นี่ขอบขอบคุณสถานที่ร้าน For you Coffee and Bakery ด้วยนะฮะ
เข้าเปียกเข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย
กาแฟมันขายมันเศร้าขายบอกหรอบอก
สั่งได้นะ
บอกเดี๋ยวเป็น
ได้กันเลย
แบล็คคอฟฟี่ดีไหม
บรรยากาศร้านบรรยากาศร้าน
เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะคุยงานอยู่
ยิงเราบ่
เอากระเด็นงานจะได้ละสู มันมัว เดี๋ยวคุยเรื่องโปสเตอร์
เราออกมาผอมอยู่
อยากให้ออกมา
ใช่
อยากเขามาไกลๆหน่อยก็ได้
เขาใหญ่ก็อีก มาเห็นหน้าก็มาสั่งสั่งงานเนาะ